อามิวหา
ครับ
มาวันนี้มาเปิดตัวเปิดตัวกับละครเรื่องนี้ลมพัดผ่านดาว
ครับผม
เป็นไงฮะกับผลงานเรื่องนี้มิว
ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ใช้เวลาการถ่ายทำระยะค่อนข้างนานมาก แล้วก็ด้วยตัวเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ย ต้องบอกว่าน่าสนใจ แล้วก็รวมทั้ง cast แต่ละคนที่อยู่ในเรื่องนี้ด้วยครับผม ก็มีแต่ตัวปังๆทั้งนั้นเลยครับ ก็ดีใจ
เก่งไหมติดแบบกับตัวพ่อตัวแม่เลย
โอ้โฮต้องยอมรับว่าตอนแรกเกร็งมากครับ ทั้งพี่ติ๊กทั้งพี่อ้ำเลย
ค่ะ
ตอนที่เจอครั้งแรกก็แบบไม่แน่ใจว่าพี่ๆเขาจะเป็นยังไงบ้างครับ แต่ว่าสุดท้ายพอได้ทำงานด้วยกันคือทุกคน nice มากๆ แล้วก็เหมือนให้การต้อนรับผมดีมากๆเลยครับ
ถือแปถือว่าเป็นการมาเล่นกับแม่เหล็กช่องเจ็ดเลยอะค่ะรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็คือคือไม่รู้ว่าตอนที่ทำงานเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับกับพี่ๆรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าถึงเวลาปุ๊บชิลมากๆแล้วก็ทุกคนเป็น professional มากๆในการทำงานครับก็รู้สึกว่าดีใจที่เราได้มาลองมีประสบการณ์ตรงนี้แล้วก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆเขาด้วย
อันนี้ผู้จัดละครพี่ติ๊กเขาติดต่อไปเลยหรือเปล่า
ใช่อันนี้โอ้โฮใช้เวลาคุยกันก่อนที่จะถ่ายเนี่ยน่าจะเกือบปีได้เลยครับแล้วก็หลายรอบด้วยว่าอยากจะชวนมาเล่นเรื่องนี้ครับแล้วก็ตัวบทค่อนข้างมีความพิเศษมากๆสำหรับตัวละครนี้ก็เลยตกลงแล้วก็มาเล่นด้วยกัน
เอา
ติ๊กโด
พิเศษยังไงคะ
พูดพูดมาแล้วว่าเป็น
เออ
เออ
พิเศษ
พิเศษยัง
มันพิเศษ
มากๆพิเศษ
ไง
ยังไง
ยังไงเราจะเราจะเห็นมิวในรูปแบบไหน
เอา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 ที่ผู้กำกับบอกให้พูดนะครับ
ได้ค่ะเอาเท่าที่ได้ค่ะ
เอาเท่าที่ได้นะครับ ก็เป็นเป็นตัวละครที่เป็นรุ่นน้องของพี่ติ๊กครับผม ก็คือเหมือนเคยเรียนที่ต่างประเทศมาด้วยกัน แล้วก็เวลาผ่านไปกลับมาเจอกันที่ไทยครับผม ก็เลยกลับมาช่วยงานเขา แล้วก็กลับมาช่วยเรื่องความรักของเขาด้วยครับ
แบบนี้ก็ต้องสนิทสนมกับพี่ติ๊กมากเลยในเรื่องนั้น
เออ
ค่อนข้างสนิทมากๆครับ
แล้วเป็นตัวละครลับเหรอไม่อยากเปิดเผยตัวสถานะเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนรับมามันเพิ่งรู้วันนี้
พี่ติ๊กไม่ยอมบอก <laughs> เขาบอกให้ผมพูดแค่นี้เลย
<laughs>
อ่าเฮ้ยแต่เอาจริงกับบทบาทนี้กดดันไหมมิว
เออเออเออ
กดดันครับ เพราะว่าถ้าทุกคนได้ดูจะรู้เลยว่าทำไมกดดัน แต่ว่ายังอาจจะพูดตอนนี้ไม่ได้ครับผม เพราะว่าก็เป็นการพลิกบทบาทของพี่ๆหลาย ๆ คนด้วย ในเรื่อง
จริงมันต้องละลายพฤติกรรมเยอะไหมคะเพราะเราต้องเล่นสนิทกับพี่ติ๊กเลยในเรื่องเนี้ยเป็นรุ่นน้องที่สนิทกัน
โอ้โฮก็ตอนแรกคิดว่าต้อง ice breaking แบบค่อนข้างหนักมากๆครับละลายพฤติกรรมกันหนักมากๆ แต่พอถึงเวลาจริงคือพี่ติ๊กเขา nice ไง ก็เลยรู้สึกว่าสามารถเล่นด้วยกันเข้ากันง่ายมากเลยครับ
ได้วิชาเพิ่มจากพี่ติ๊กไหมคะ
โอ้โฮได้สิครับโอ้โฮเขาตัวพ่ออยู่แล้วเนาะเราก็คอยคอยสังเกตเขาว่า
ค่ะ
วิธีการแสดงวิธีการทำงานเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จำเอามาใช้แบบเรื่องต่อไปแล้วก็รวมทั้งเรื่องนี้ด้วยครับผม
และเราเองเคยแบบว่าป้อนไหมวิธีการเป็นผู้จัดละครเพราะเราก็เคยเป็นให้เขาบ้างไหม
ก็มีการปรึกษากันอยู่เหมือนกันครับผม
อ่า
ปัญหาภายในกอง
เออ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 
<laughs> เนาะ
ค่ะเคลียร์ยังไงกับพี่ติ๊กแบบว่าเออแบบนี้ดีครับพี่ติ๊กแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพี่เขาแนะนำผมมากกว่าครับผมเพราะว่าเขาก็มีประสบการณ์เยอะกว่าผมเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าดีมากๆที่ได้มาทำงานด้วยกันครับ
อ่า ค่ะถือว่าเป็นรุ่นพี่ไหมคะด้านของผู้จัดละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นรุ่นพี่เลยเป็นรุ่นพี่ทั้งเรื่องการแสดงด้วยเรื่องการทำงานด้วยครับผม
<laughs> ค่ะจริงๆมิวค่ะ
<chuckles>
มิวในเรื่องนี้มีโอกาสได้ประกอบกับแม่อ้ำบ้างไหม
อา
มีโอกาสได้เจอกันด้วยครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปผมเป็นตัวเป็นตัวละครที่มา
ตัวละครลับ
มาช่วยเป็นช่วยเรื่องความรักของเขา
เออ
ก็เลยจะมีโอกาสได้เจอกับพี่อ้ำด้วยพี่ติ๊กด้วยพี่เจี๊ยบด้วย
เออการทำงานกับพี่อ้ำ
อาเข้าซีนกับพี่อั้มไหมคะ?
เข้าครับ
อา ค่ะ
พี่อ้ำน่ารักมากเลย จริง ๆ นะ ตอนแรกตอนแรกที่ที่คิดไว้ก็คิดว่าจะกดดันครับ แต่พอได้เจอพี่อ้ำตัวจริงพี่อ้ำน่ารักมาก แล้วก็ nice มากๆแบบเหมือนมาคุยเล่นด้วยกันตลอดเลยอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเหมือนผ่อนคลายเวลาที่ได้เข้ากับเขา
อืม ได้ทำงานจริง ๆ กับพี่อั้มแล้วรู้สึกว่า มุมมองเราเปลี่ยนไหมในซุปตาร์เบอร์นี้ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือเราก็ได้ทำงานกับซุปตาร์เนอะก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าอุ๊ยเขาต้องห่างไกลมากๆกับเราอะไรเงี้ยแต่ถึงเวลาคือเขาก็เป็นคนที่
จริงใช่
nice ปกติเลยน่ารักมากๆถ้าถ้าใครได้เจอพี่อ้ำตัวจริงๆจะรู้เลยว่าเขาน่ารักมากๆจริง
พี่มิวคะช่วงนี้เหมือนแบบอัดงานแสดงแน่นเลยคนก็คิดถึงงานเพลงคิดถึงเสียงของเราเนาะ
เออมีแต่งานละครมีแต่งานละครงานละครไม่เห็นตลอด
ๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีผลงานเพลงออกมาเร็วๆนี้ครับแต่ว่าอาจจะอยู่ในรูปแบบเพลงของละครก่อนก็อาจจะได้ร้องเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างงี้
อ่า
<laughs> ก็ฝากติดตามฝากติดตามครับหลายเพลงอยู่เหมือนกัน
เป็นแนวลูกทุ่งไปเลยเหรอคะ?
เป็นลูกทุ่งเป็นลูกทุ่งครับ
อา ๆ ๆ
งานละคร
ละครลูกทุ่งละครลูกทุ่ง
หนูขออีกนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
คือช่วงนี้มันจะมีผลกระทบของเรื่องละคร อะไรพวกนี้อะค่ะ เยอะมาก พี่มิวมองว่าการเป็นผู้จัดละครมันจะแบบอยู่ในช่วงวิกฤตแบบเนี้ยยากไหมคะ เพราะว่ามันมีแพลตฟอร์มใหม่ ๆ เพิ่มขึ้น ทีวีต่าง ๆ เงี้ยค่ะ
โอ้เชิง academic มากเลย
ใช่ ๆนิดหนึ่ง
<laughs> ก็ ต้องต้องบอกว่าด้วยด้วยความที่แพลตฟอร์มแล้วก็ฐานคนดูที่มีรูปแบบที่เปลี่ยนไปครับผมคิดว่า
ค่ะ
เอาเอาเอา
ทางผู้จัดเองหรือว่าทางช่องต่างๆเนี่ยคิดว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อให้
เอายังไม่จะได้ถาม ยังไม่ถามยังไม่ถาม เรื่องเรื่องการใช้บริการช่อง
ค่ะ
เข้ากับฐานคนดูมากขึ้น
ถ้าต้องเปิดเข้าทีวีภาพเหมือนกัน
เพื่อให้เข้ากับช่องทางการถ่ายทอดเพิ่มมากขึ้นแต่คิดว่าเอาอยู่แล้วแหละ
ค่ะ อืม
พี่ๆเก่งกันอยู่แล้ว
ค่ะอย่างเราเองตอนเป็นผู้จัดเนี่ยเคยประสบปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ของเรื่อง
อะไรที่ไม่ลงตัวแล้วต้องแบบแก้ไขหน้างานบ้าง อย่างเงี้ย
ก็ต้องบอกว่าการเป็นผู้จัดปัญหาเยอะมากๆครับเพราะว่าด้วยด้วยการที่กองหนึ่งกองเนี่ยโอ้โฮคนทำงานเยอะมากๆบุคลากรเยอะมากๆขั้นต่ำสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบคนขึ้นไปตลอดเลยไหนจะขั้นแบบการเตรียมตัวไหนจะขั้นการถ่ายทำจริงแล้วไหนจะขั้นการหลังจากนั้นอีกการขั้นแบบตัดต่อต่างๆการใส่เพลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมันใช้ detail เยอะมากๆมันมีปัญหาเยอะมากๆอยู่แล้วครับ
วิกฤตของละครแล้วดาราได้ส่งผลกระทบไหมคะ อย่างช่อง เจ็ด เดี๋ยวนี้ก็เหลือ หนึ่ง เรื่องต่อเดือน อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันเนี้ยผมผมรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันน่าจะเป็นเป็นนโยบายของทางผู้บริหารมากกว่าครับผมเราก็อาจอาจจะพูดอะไรมากไม่ได้
เอาถามเรื่องเพลงละครทีวีอีกนิดนึง
พี่มิวกลับมากลับมาเรื่องเพลงนี้นิดนึงค่ะคือคิดถึงไหมคะแบบกับซิงเกิลเดี่ยวอะไรเพราะเราก็ชอบทำงานเพลงเยอะอะ
เออใช่
คิดถึงครับคิดถึงแต่ว่าด้วยด้วยด้วยช่วงเวลานี้เนี่ยช่วงนี้ก็คือค่อนข้างเน้นไปที่งานงานงานแสดงครับแต่ว่า
อีกนิด
เขาทำหมดแล้วอะ
ได้มีโอกาสเจอพี่ๆโปรดิวเซอร์เพิ่มมากขึ้นด้วยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเรากลับมาทำอัลบัมสองเมื่อไรเนี่ยคงจะมีพี่ๆที่คอยช่วยอีกเยอะเลยครับผม
ไม่จะจบแล้ว
โปรเจกต์พิเศษล่ะคะที่จะมี
โปรเจกต์ที่อะโปรเจกต์พิเศษที่จะมี ทางโปรเจกต์เขาน่าจะประกาศช่วงภายในเดือนนี้เหมือนกันครับเราน่าเราน่าจะได้ฟังซิงเกิลพิเศษช่วงตุลา
เออ
คิดว่าทุกคนคงจะได้ชอบมาก
แต่เราเป็นเจ้าของโปรเจกต์ไม่ใช่เหรอมิว
ๆน่าจะเป็นเพลงบัลลาด
เอาเพลงมาละ
เป็นเพลงบัลลาดครับไม่ใช่ลูกทุ่งนะเป็นอีกอันหนึ่ง
อ่าเพลงเวลา
เพลงบัลลาดถ่าย เอ็ม วี ไปเรียบร้อยแล้วก็รอติดตามกันได้เลยครับ
อ่าฮะ
แต่มันร้องยากนะพี่มิวแบบเนี้ย
เหรอพอแน่นอนเฮ้ย
เอ้ย
น่าจะน่าจะนะ
ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคแล้ว
อะไรไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ